สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรา คลิปนี้นะครับช่องของเราจะมาพูดถึงรายการสุปรียามหาลาภนะครับ อี พี หนึ่งที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าหลายๆคนคงจะคิดถึง อี พี สองกันแล้วนะครับว่า จะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวผมจะให้ชมภาพนี้ก่อนเนาะที่คุณย่าได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ ชวนพ่อแม่น้องต้นข้าวนะมาคุยในรายการใน อี พี สองนะ
เรื่องพูดสั้นๆเลยนะย่าสรุปเรื่องพ่อกับแม่ต้นข้าว เดี๋ยวผมจะพามานั่งมาเจาะในอี
เจาะโอเค
พีต่อไป ได้พบกับพ่อกับแม่ต้นข้าวแน่ๆว่าเป็นใครหน้าตายังไง
จะได้รู้กันไงว่า
ชื่ออะไรทำอะไร
ขึ้นภาพเลยค่ะ
รอติดตามได้เลย
ขึ้นภาพติดตามได้เลย
แล้วจะได้รู้สักทีว่าพ่อแม่เขาไม่ได้ทิ้งเขา
ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ให้พูดคร่าวๆก่อนย่าคร่าวๆว่าพ่อกับแม่
เดี๋ยวมาชม
พ่อกับแม่เขาไม่ได้ทิ้งต้นข้าวไปนะคะ
ยังไงนะสั้นๆครับ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่เขาเลิกกันแยกทางกันเขาเลี้ยงน้องต้นข้าวไม่ได้ก็ทิ้งไว้กับย่า
อืม เออ
คือแต่เขาก็ยังติดต่อกันตลอดรู้แค่นี้นะคะเดี๋ยวต่อ
อะไรนะ
เดี๋ยว
ยาก
เอาไว้ไปต่อ
ต่อ เออ
นี่ก็คือคำยืนยันของ ย่านีนะครับที่จะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องต้นข้าวนะครับมาร่วมรายการใน อี พี สองนะครับมาพูดคุยมาเปิดเผยเรื่องราวเนาะนะครับมาเปิดอกคุยกันนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องต้นข้าวนะครับ ทุกคนต้องรอติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับ อี พี สองนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดยังไงพ่อแม่ของน้องต้นข้าวต้องมาแน่ๆนะครับและผมว่าเชื่อได้เลยว่าตอนนี้น่าจะถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะหรืออาจจะถ่ายอยู่ช่วงนี้ก็ได้ช่วงที่น้องหยุดสองวันนะครับคือน้องจะหยุดสองวันนะครับอ่าหลายคนยังไม่รู้นะนะครับก็วันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดนะครับน้องจะหยุดสองวันช่วงนี้นะครับต้องรอลุ้นนะครับว่า น้องน่าจะถ่ายรายการนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับน้องจะมารายการแล้วก็มาพูดคุยนะครับ เปิดอกคุยกันหลายๆคนจะได้เห็น หน้านะครับทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องต้นข้าวสักทีนะนะครับแล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศนะสำหรับเวลาน้องต้นข้าวนะครับอยู่ กับพ่อกับแม่จะเป็นยังไงเนาะนะครับเราก็ไม่เคยเห็นอยู่แล้วเนาะสำหรับ เอ่อช่วงเวลาที่น้องได้อยู่กับเอ่อเรียกได้ว่าอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับหลายๆคนก็ไม่เคยเห็นเห็นแต่ว่าน้อง ไปแต่กับคุณย่าสองคนนะครับใช้ชีวิตอยู่กับคุณย่านะครับหลายๆคนก็เห็นแต่แบบนี้ตลอดยังไม่เคยเห็นว่าเอ่อถ้ามีพ่อแม่ ในรายการเอ่อสุปรียามหาลาภแบบคุยกันแบบกันเองสนุกสนาน จะเป็นยังไงเนาะนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับสำหรับเอ่อรายการสุปรียามหาลาภ อี พี สองนะครับคงจะได้มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับแอดฟันธงเลยไม่นานแน่นอนเพราะว่า เอ่อจะมี เอฟ ซี หลายๆคนเรียกร้องกันเนาะนะครับเดี๋ยวลองมาดูคอมเมนต์กันว่าเขาจะคิดเห็นยังไงนะครับกับ อี พี สอง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่งเสียงมัดใจชาวไทยทั่วประเทศ รอแล้ว อี พี สอง เมื่อไหร่จะมา รอรอรอ ดีจังสนุกเป็นธรรมชาติมากๆเยี่ยมเลยติดตามครับอยากดู อี พี สอง แล้วอดใจไม่ไหวแล้ว จาก เอฟ ซี พลังเงียบ อยากชม อี พี สอง แล้วครับบุญวาสนาพาส่งชีวิตเราให้มีเรื่องบังเอิญกับลูกขอให้ลูกมีความสุขนะติดตามและอยากชม อี พี สอง มากเลย คุณครูนิวสุดยอด เป็นผู้สัมภาษณ์ที่ดีมากๆ อี พี สอง รออยู่นะครับอยากชมมาก คุณครูนิวเป็นผู้นำเนินรายการได้ดีครับดูสนุกและเป็นกันเองและรอติดตาม อี พี สอง เหมือนเดิมนะ จะคอยติดตามดูแลและติดตามชมน้องต้นข้าวตลอดไปครับจาก เอฟ ซี พลังเงียบ รักน้องสุปรียานะครับรอชมติดตาม อี พี สอง ครับ คุณครูนิวอาจารย์วัดใต้ที่ช่วยน้องทุกคนเป็นคนดีทุก ท่านบุญนำพา นะครับ สุปรียามหาลาภ อี พี หนึ่ง สนุกมากรอ อี พี สอง ครับ น้องต้นข้าวพูดได้ดีบุคลิกดีเป็นเด็กที่มีความสามารถทุกเรื่องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีเสน่ห์ที่มัดใจและ เป็นที่รักของทุกๆคนที่ได้พบเห็น และจะรอติดตาม อี พี สอง นะครับ สวัสดีทุกคนค่ะที่อยู่กับน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวน่ารักเป็นเด็กที่อัธยาศัยดีรักทั้งคุณย่าและคนที่อยู่เคียงข้างน้องต้นข้าวพร้อมครูนิวค่ะ จะติดตาม อี พี สอง นะ สนุกมากครั้งแรก อี พี หนึ่ง ยังขนาดนี้ อี พี สอง จะขนาดไหนรอรอ ผมดูไปยิ้มไปมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ผึ้งน้อยตลอดไปครับสนุกมาก อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง ก็รอชมนะครับ ขอบคุณคุณย่าครูนิวที่ทำให้รายการนี้เกิดขึ้นชื่นชมต้นข้าวในความเป็นศิลปิน ก็จะรอ อี พี สอง นะคะ ตอนแรกก็ตามฟังต้นข้าวร้องเพลงทุกวันตอนนี้มีอีกหนึ่งการติดตามที่ต้องติดตามงอมแงมต่อไปครับรอ on air อี พี สอง ครับ ดีมากจะคอยติดตามตอนต่อไปครับ คำพูดนี้ยังใช้ได้เสมอความอดทนและความภาคเพียรพยายามไม่เคยทรยศใคร หนูโด่งดังมากแล้วลูก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คัดเอาเอ่อคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะที่หลายคนนะ ก็รอติดตามสำหรับ อี พี สองนะครับ เพราะว่า อี พี หนึ่ง สนุกและคุยกันแบบคุยกันแบบกันเองนะครับ ก็คือหลายๆคนประทับใจในตัวเอ่อเขาเรียกว่าคนสัมภาษณ์ก็คือครูนิว แล้วก็คุณย่าที่พูดได้ตลอดนะครับ คุณย่าก็พูดเยอะนะใน อี พี หนึ่ง นะครับ ก็ อี พี สอง ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาแน่นอนรอติดตามกันได้เนาะสำหรับ อี พี สอง นี่ก็คือคอมเมนต์นะครับ หลายๆคนที่มาคอมเมนต์เนาะ ในคลิปเนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้น้องก็ได้มาอัปเดตนะครับ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด หกแปด นะครับ หนูพักคิวงาน สอง วันค่ะ ติดตามการทำงาน ทำงานกลุ่มและส่งชิ้นงาน เก็บคะแนน หากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักของหนูคิดถึงหนู สามารถติดตามรับชมรีรันผลงานของหนูได้ทางช่องต้นข้าวสุปรียา Official นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะนะครับ ก็ปักลิงก์ไว้แล้วเนาะนะครับ ก็ไปติดตามกันได้สำหรับ ช่อง ต้นข้าวสุปรียา Official นะครับ ก็จะมี งานเก่าๆเนาะในไม่เชิงเก่านะครับ เป็นผลงานที่ได้ถ่ายเอาไว้เนาะในการแสดงของน้องหลายๆเอ่อคลิปเลยเนาะนะครับ ก็พากันไปกดติดตามและไปชมแล้วไปกด Subscribe กดไลค์ให้เยอะๆเนาะสำหรับเอ่อช่องของน้องตอนนี้ก็คน Subscribe ก็ สองหมื่น กว่าแล้วเนาะนะครับ ก็ล่าสุดนะน้องก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเอ่อช่วงนี้หยุดไปสองวันเนาะน้องก็ไม่มีงานแสดงนะนะครับ ก็คาดว่าช่วงสองวันนี้แหละนะจะเป็นเอ่อช่วงที่น้องน่าจะมีการถ่ายรายการนะอ่าคาดว่านะนะครับ ก็ยังไงก็ต้องรอลุ้นว่า เอ่อรายการของน้องเนาะเอ่อสุปรียามหาลาภเนาะนะจะมาตอนไหนเนาะยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่เข้าไปกดติดตามช่องของน้องไว้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับพ่อพ่อแม่คิดเห็นยังไงนะก็ลองมาคอมเมนต์และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ